ตึงตึงตึง อะไรอ่ะ เออ เอายังล่ะ โอเค ตอนนี้นะครับผม ก็สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เราอยู่กับเกม HAY DAY กันเอง ซึ่งเล่นในโทรศัพท์ก็แบบแปลกๆหน่อยเสียงกูเหมือนแบบอยู่ในโอ่ง <laughs> อยู่ในโอ่งนะครับผมอีนี่เอาอะไร อ๋อหายไปขาดไปแล้วอ่ะ หายไปแล้วเหมือนกันน่ะ นี่นะคะเขาเรียกว่าไม่ใช่ฟาร์มเขาเรียกว่าป่านะครับผมอ่าตอนนี้เราได้อะไร อ๋อเราได้อันนี้ เขินอายอะไรวะ อันนี้คืออะไรครับบ่อต้มน้ำเหรอ วิธีตกปลา ใช่ อุ้ยขอโทษครับผม อ๋อเหรอ ยังไงนะ ยังไงอ่ะ ยังไง ยังไง อ๋อ พยายามดึงให้มันอยู่ในนั้นเหรอ แปลกๆทำไม่เป็นเวอร์ จับ lobster เหรออ๋อ แล้วหาเหยื่อยังไงอ่ะ ต้องแลกอันนี้ด้วยเหรอ งงเวอร์ เขาทำอย่างนี้มันจะมีปลา แต่ก่อนมันมีปลานะผุดขึ้นมา แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเหรอ ตอนนี้มีอยู่ งง โอ้ยตายแล้วกูไม่ได้ปลูกอะไรไว้เลยเหรอ งงเวอร์ อืม อ่ะ หมุนครับหมุน ได้อะไร อุ้ยได้ของดีอยู่ ดีอยู่แปลว่า แล้วกูจะทำว่าทำไมทั้งที่กูไม่ได้เอาขึ้นเรือเลย เก็บใส่กัน เออ อืม ซอยนี้ครับ เดี๋ยวเรามาปลูกข้าวกันนะฮะ ปลูกข้าวสองข้าวโพดสอง อันนี้ก็ ด้วย อันนี้ไม่พอ ไม่เป็นไร เอ่อ อันนี้หนึ่ง นี่ก็หนึ่ง นี่ก็หนึ่ง อ้าว มันหายแล้วไง ปุ๊บเกือบเกือบกดแล้วกู อ๋อถึงกดไปมันก็ไม่พออยู่ดีหางงเวอร์ ปวดหลังครับผมตอนนี้ ไปเลย ขายอะไรดีไม่มีอะไรขาย สองพุ่มสี่สองอันสองอันให้อาหารสิบตัวโอเค ผลิตอีกสี่ใช่ปะ สอง โอเค เก็บอันนี้สอง อ๋อต้องเป็นคนละพุ่มเหรอ ทางเก็บ เหี่ยวเฉาไปเลย อืมกี่กี่นาทีละ ดูยังไงว่ากี่นาที มุดเป็นไงฮัลโหล ซื้อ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 หมดเลย นะครับผม อันนี้ก่อน อ๋อ เลื่อนยากไหมยอด ฮัลโหลกระเทยจะเอาอะไร เอาไปแดก ชุบทับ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  อืมเฮ้ยอาหารไก่เอา มีอะไรอีกไหมโอ้ยเกือบกดแล้วละเดี๋ยว เออเอาสอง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 สามเอา เอานี้ครับผม ขวดจะหมดยังอ่ะ อันนี้หนึ่งอันนี้อีกแล้วก็อันนี้โอเค หมดพอดี ถั่วกู มันสามารถขอได้นี่นะ กูจะบริจาคให้ทำไมเนี่ย ขออะไรดีอ่ะ ขอเรือหน่อย เฮ้ยเราไม่มีอ้อยเหรอวะงง เสื้อผ้า มีพอดีเลยเย็บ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  มีเนย อันนี้ได้เหรอ อันนี้ได้เหรออันนี้ได้ เค้กเยอะจังเอาอันนี้ไม่เอาดีกว่าใครจะเอาไหม เอาริเวอร์ใครจะเอาไหม เค้กอันนี้มีไหมเออไม่มีคุกกี้งง ข้าว มันต้องการสิบสี่เท่าไหร่นะสิบเก้าเหรอ อุ้ย เล่นเพลินเนาะ เล่นเพลินมากเลยอะ อะไรเดี๋ยวสุดกับตุนนี้ก่อน แล้วก็นี้ไปขายครับผม โหเจ็ดสิบอัน คุณพระคุณเจ้า อันนี้คือเราไม่เห็นนะว่าหมดหรือยัง แบ เกลียดเสียงอะ เอ๊ะ ต้นนี้กดหรือยัง กดยากจัง ช่วยด้วย กดยาก เออ อืม กดข้ามมันกดยังไง เออ หมดหรือยังไม่รู้นะประเด็นอะมองไม่เห็น น่าจะหมดแล้วแหละ ทำไมมันนี้ไม่กดให้กูวะกูงง สี่วัน เฮ้ย สองครั้งเหรอ ไม่รู้แหละผลิตไปก่อน ห้าตัว ไม่มีอ้อยฮัลโหล ไม่ที่ไหนขายอ้อยไหมครับพี่ บ่มีเลยงง ซื้อยากเนาะพอเวลเวลเยอะก็คือจะหาที่อะไรก็ซื้อยากมาก ไปบ้านเพื่อนกันได้ โชคดีเวอร์ น้องแพรวมา อ๋อนี่ไง อันนี้ด้วย ฟาร์มกุ๊กไก่นะครับ กุ๊ก เออ อืม ไร่ฟาร์ม อันนี้มีอะไรขายไหม มีอ้อยซื้ออ้อย ขนแมวเยอะมากตอนนี้ ไม่มีอะไรที่ต้องเอาเนาะ โอ้ แล้วคือมันซื้อแต่อันที่มีโฆษณาไปนะประเด็นอะ ผลิตอ้อยก่อน เฮ้ย เฮ้ยแก วางขายกัน เราซื้อกันอีกนะมีเรามีตั้งเยอะตั้งแยะแน่ เออ มีอะไรอะเยอะอะไรอะ ไม่มีพอดีเลย อืม เออไม่มีอะไรทำแล้ว โอเคก็มีแค่นี้แหละฮะ <laughs> อุ้ย